บ้านใกล้ทะเลจอมเทียนเดินทำห้องจ้ะมาเริ่มตรงนี้กันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ทุกคนจ๋าโต๊ะกินข้าวกว้างมาก ทุกคนดู โอ้โห feel แบบสุลต่านเลยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นกรุ๊ปใหญ่ ๆนะคะ หลังเนี้ยคือเลิศเลยนะคะ นอกจากจะมีโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ตรงนี้แล้วนะคะ ที่เตรียมเครื่องดื่มคือใหญ่เวอร์เป็นครัวเบานะคะสำหรับโซนตรงนี้ชง drink ชงดื่มนะคะ มุมปาร์ตี้นะคะ แล้วก็รางแก้วตรงนี้คว่ำได้เลยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ด้านหลังให้อีกนะจ๊ะนี่นะคะ ฝั่งนี้เป็นช่อง freeze ฝั่งนี้เป็นช่องน้ำนะคะ ใหญ่มากเข้าไปได้ทั้งตัว แล้วมุมประทับใจอีกมุมหนึ่งมุมยอดฮิตเลยนั่นก็คือมุมปาร์ตี้จ้า มีไมค์ให้ 2 ตัวแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีฐานให้นะคะ ครบทุกอันเลยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเสียงไมค์ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไหนลองอีกอันสิ ฮัลโหลโอ้ไมค์นี้ดีกว่าอีกนะคะ ใครที่ชอบร้องเพลงนะคะ ชอบร้องเก๋ชอบแย่งไมค์เพื่อนนะคะ บอกเลยว่ามาหลังนี้ร้องเพลงจุกๆทั้งวันทั้งคืนได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นไฟเทคนะคะ ไฟเทคหลังนี้นะคะลูกค้าสามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่ชอบใจนะคะ แล้วด้านล่างตรงนี้จะพลาดไปไม่ได้ มุมนี้ค่ะ คือห้อง Kid Zone นะคะสำหรับเด็กนะคะ ใครที่มีครอบครัวนะคะ หรือว่ามีลูกๆหลานๆนะคะ แล้วก็อยากแบบว่ามาปาร์ตี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ มีความสุขกับเราไปด้วย ห้องมิดชิดและปลอดภัยนะคะ เด็กจะไม่เล็ดลอดหรือว่าออกไปตกน้ำด้านนอกได้เลยนะคะ ของเล่นให้มีเยอะมากมีบ้านบอลมีสไลเดอร์ มีรถเด็กๆมาหลังนี้คือชอบใจกันหมดนะคะ ลูกคือไม่อยากกลับบ้านเลยทีเดียว ข้างล่างเวลาปาร์ตี้มีห้องน้ำเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะสำหรับ ทำธุระเท่านั้นนะคะ ห้องนี้จะไม่มีสำหรับอาบนะ เป็นห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ด้วยกันนะคะ นอกจากห้องน้ำตรงนี้แล้วนะคะ ก็มีมุมทำงานเบาๆตรงนี้ด้วย ลูกค้าก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กนะคะ วางนะคะ แล้วก็สามารถต่อเน็ตทำงานได้เลยนะคะ มีสายเสียบข้างล่างตรงนี้นะคะ feel แชทเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะกลับตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่านั่งเทรดหุ้นก็ได้เลยเช่นกันนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะก็มีให้นะคะทัดมุมพัดลมอยู่มุมนี้นะคะ เวลารู้สึกว่าเย็นไม่พอนะคะ อยากเอาพัดลมช่วยหรือว่าเอาไปเปิดข้างนอกก็ตัวนี้สามารถยกไปใช้ได้ด้วยนะจ๊ะชั้นบนค่ะเรามาดูกันค่ะ ห้องนอนห้องที่ 1 เป็นยังไงบ้างนะคะจืดถึงแล้วค่ะชั้นบนนะคะ ของหลังนี้ทั้งหมด 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่อาจจะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ สบายๆผ่อนคลายนะคะ มาพร้อมกับเตียง king size 6 ฟุตนะคะ ใครที่แบบว่ามา 2 คนไม่ต้องการให้เสริม ห้องนี้คือเลือกได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีทีวีส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้จ้า เป็นโต๊ะปลายเตียงนะคะ ที่นั่งรอหรือว่าวางกระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะคะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ เอาไว้เก็บของตรงนี้ ห้อยไม่ให้เสื้อผ้ายับตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตรงกันข้ามนะคะจะมีห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำ สำหรับใช้ของห้องเมื่อกี้นะ มันจะไม่ใช่ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีแชมพูนะคะ แล้วก็มีสบู่อาบน้ำให้นะคะ พร้อมกับไดร์เป่าผมตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีกระจกตรงนี้ด้วยเป็นกระจกแต่งหน้านะทุกคนนี่นะคะ ห้องนอนห้องถัดไปนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ห้องแต่งตัว walk in closet ใหญ่เวอร์แล้วก็มีความปลอดภัยในเรื่องของการเก็บทรัพย์สินของลูกค้านะคะนั่นก็คือตู้เซฟนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนอนตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ห้องนอน master นะคะ ที่เอาไว้ใช้เสริมที่นอนได้เยอะเลยนะคะ พอสมควรนะคะ มากับเตียง king size นุ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะคะ ดึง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  โอ้ยเตียงนอนดีอ่ะขอเวลาไปนอนก่อนนะ ไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะเดินผ่าน walk in closet ห้องนี้แล้วอ่ะจะบอกว่าห้องน้ำใหญ่ ใหญ่มากนี่นะคะ แต่ห้องน้ำของเขามีความพิเศษคือไม่มีประตูนะจ๊ะทุกคนเป็นห้องน้ำแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นะจ๊ะเออเธออย่ามาแอบดูฉันนะ ไปดูหลังถัดไปกันดีกว่าจ้า มาดูกันต่อเลยค่ะสำหรับอีก 2 ตึกข้างหลังนี้นะคะเลยทุกคนก่อนจะไปห้องนอนต้องผ่านตรงนี้ค่ะ เป็นห้องครัวนะคะ ที่สำหรับประกอบอาหารของเรานะคะ เปิดประตูออกมาจะเจอกับโต๊ะสำหรับเตรียมอาหารนะคะ จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะเป็นครัวสำหรับทำอาหารหนักนะคะ ต้มผัดแกงทอดทำตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ และอุปกรณ์เครื่องครัวมีอะไรบ้างนะคะ เอ้านี่มันตู้เย็นนี่เหรออ่ะเปิดมาตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหาตู้เย็นไม่เจอนี่เป็นช่องฟิตนะคะ ปึ๊บเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัว แก้วไวน์แก้วสั้น แก้วยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ แล้วบ้านหลังนี้นะคะจะประกอบอาหารนะคะ จะไม่ใช่เตาแก๊สนะคะ จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ แบบ luxu พิเศษนะคะทำอาหารแบบเบาๆนะคะ มีหม้อให้ครบทุกไซส์นะคะ มีจานชามให้นะคะ หมดเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเตาอบด้วยนะคะ เตาอบขนาดใหญ่นะคะ กาน้ำร้อน เครื่องปิ้งขนมปังไมโครเวฟหม้อหุงข้าว แล้วก็มีหม้อซุกี้ยากิของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะผ้าขี้ริ้วของเรานะคะ ยังเป็นผ้าใหม่ๆนะคะ เราไม่ได้ใช้ผ้าเก่านะ เอาไว้เช็ดครัวเช็ดมือนะคะ แล้วก็มี น้ำยาล้างจานนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากล้างจานเองนะคะ เราก็มีให้นะคะ ใหม่ๆกิ้งๆเลยนะจ๊ะทุกคนแต่เห็นไหมขนาดสวรรค์ยัง confirm อ่ะอันนี้ในส่วนของด้านล่างฝั่งนี้ค่ะ ใต้ราวบันไดที่จะขึ้นไปชั้น 2 จะเจอกับมุมโต๊ะพูลตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะพูลขนาดกลางนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมุมทีวีตรงนั้นให้ด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมทีวีมุมโซฟาสวยๆนะคะ เอาไว้ให้นั่งดูทีวีดูหนังฟังเพลงเพียงเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ทั้ง 3 ตึกเลย เรียกได้ว่าครบจบเลยมีรหัส Wi-Fi ให้ฟรีๆนะคะ สามารถนั่ง drink ได้เหมือนกันนะ แต่แค่ไม่มีคาราโอเกะนะตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างอีกนะคะ1ห้องนะคะ เป็นห้องน้ำที่เอาไว้ใช้สำหรับด้านล่างของหลังนี้เลยนะคะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะถ่ายหนักถ่ายเบาก็คือตรงนี้ไม่มีอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านบนกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูห้องนอนห้องที่ 3 กันดีกว่าค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้านะคะ เอาไว้ห้อยของนะคะ แล้วก็มีวางที่นอนเสริมตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีทีวีส่วนตัวให้นะคะ มาพร้อมกับเตียง king size เหมือนเดิมนะคะ แต่ห้องนี้สามารถเสริมได้ 1 ที่นะคะ หรือว่า 2 ที่ก็ได้นะคะ ก็คือข้างหน้านะคะ ไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะ เดินข้ามมาตรงนี้ค่ะ หลังนี้ก็จะมี 2 ห้องนอนนะคะ เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บขวามือเจอกับตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ที่นอนเสริมนะคะที่ standby เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ห้องนอนของเราสีเทาคุมโทนน่ารักมาก ห้องนี้เป็นห้อง sea view นะคะ ที่สามารถเปิดประตูออกไปนะคะ แล้วก็ดูเพื่อนๆดูวิวสระตรงนี้ได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจะมีเตียงนุ่มๆใหญ่ๆตรงนี้แล้ว มุมนี้นะคะยังเป็นมุมที่เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในห้องได้นะคะ หรือว่าจะปรับโซฟาตรงนี้นะคะ เป็นนอนลงไปเลยนะคะ เปิดออกไปจ้ารับลมเย็นๆกันหน่อยเสมือนท้องฟ้าหรือ นี่นะคะ เป็นมุมถ่ายรูปตรงนี้ได้อีกนะว่าไหม เป็นมุมแบบว่าพูลวิลล่านะคะ มุมแบบถ่ายรูปสวยๆนะคะ มุมนี้นะคะก็เก๋เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศด้านล่างนะคะ ที่เป็นพูลวิลล่าของเรานะคะก็เป็นมุมพักผ่อนจริงๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งข้อพิเศษก็คือว่าทุกคนสามารถเดินหากันได้นะจ๊ะห้องนอนห้องเมื่อกี้ลืมเปิดออกมาให้ดู เราสามารถเปิดประตูจากข้างนอกอ่ะเอ้ยจากข้างในอ่ะออกมาหาเพื่อนได้นะทุกคนอย่างห้องนี้ก็เปิดประตูออกมาได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเดินไปหาเพื่อน ไปแอบดูห้องนั้นดีกว่าแต่งตัวหรือยังนะคะ ก็เจออีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ และด้านบนก็จะมีอีก2ห้องนอนนะจ๊ะแต่ว่า2หลังนี้ลูกค้าอาจจะงงตอนที่ดูห้องนอนว่าเอ๊ะมันไปเข้าห้องตรงไหน2ห้องนี้ก็คือต้องไปเข้าอีกหลังนึงนะแต่หลังมันติดกันเข้าใจป่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห้องนอนตรงนั้นอีกหนึ่งห้องนอน และด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็น ตึกเชื่อมใส่กันนะคะ เป็นห้องนอนที่ 5 กับห้องนอนที่ 6 นะคะ ทุกคนเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับมุมนั่งดูหนังฟังเพลงตรงนี้นะคะชิคๆชิลๆทำคอนเทนต์ก็เก๋ได้เหมือนกันนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีครัวเบาอีกหนึ่งครัวด้วยบ้านนี้ได้3ครัวเลยนะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่รีดผ้านะคะ กับเตารีดนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ใช้นะคะ เวลาพกเสื้อผ้ามายับๆนะคะ สบายใจได้ของเรามีตัวช่วยให้นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่สำหรับเอาไว้ ดิ้งนะคะ เอาไว้ล้างแก้วนะคะ มีเตาชาบูหมูกระทะให้ด้วยตรงนี้นะทุกคนหม้อหุงข้าวมีให้อีกกาน้ำร้อนแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ โอ้โห จุกมากสำหรับหลังนี้นะคะ ก่อนที่ขึ้นชั้น2นะจะเจอกับห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำจะไม่ใช่ที่อาบน้ำนะ จะเป็นห้องน้ำสำหรับใช้สำหรับข้างล่างเพียงเท่านั้นนะคะ ไปดูห้องนอนชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องนอนที่ 5 กับห้องนอนที่ 6 เป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ห้องนี้น่ารักมากน่านอนสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเตียง king size เหมือนเดิมค่ะ เตียงนิ่มไหมลองดูอีกก่อน โอ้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  <laughs> มาพร้อมกับโซฟาอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นโซฟา bed ที่เอาไว้สามารถปรับนอนได้ด้วยนะคะ หรือว่าเอาไว้นั่งดูทีวี และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวสำหรับห้องนอนห้องนี้โดยเฉพาะนะคะไดร์เป่าผมก็มีให้ทุกห้องนะคะ ทุกหลังเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะจะทะลุมาอีกห้องนึงตื้นๆ ห้องที่ 6 แล้วนะทุกคนนับกันทันหรือเปล่าบ้านมันเยอะจริงๆนะห้องนอนมาพร้อมกับเตียง king size ค่ะ แล้วก็มีเป็นโซฟาปรับได้ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีทีวีในตัวนะคะ เตียงนุ่มเตียงนิ่มเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่งตัวตรงนี้นะคะ หรือว่าวางกระเป๋าแต่งตัววางกระเป๋าเสื้อผ้าของทุกคนไว้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยทะลุมาเป็นห้องน้ำตรงนี้นะคะ ออกแบบเป็นสไตล์ modern luxury เหมือนกันหมดเลยค่ะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ และห้องนี้นะคะก็สามารถเปิดประตูออกไปรับลมหาเพื่อนๆที่ผู้บอกได้นะคะ เห็นไหม ลมก็จะเย็นๆนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่นะคะ และห้องนอนห้องสุดท้ายอยู่ที่ไหนทำไมถึงเดินไปตึกไหนก็ไม่เจอห้องนอนห้องที่ 7 นะคะ ห้องนอนที่ 7 อยู่ด้านนี้ค่ะ ไปกันเลยจ้า ชุบชุบชุบนางมีความ privacy นะนางอยู่ข้างหลังอะ่ะ เออ มาค่ะมาค่ะ ห้องนอนห้องที่7นอนห้องที่ 7 แล้วค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีที่ตากผ้านะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ไหวไว้ให้นั่งชิลๆนะคะ เปิดประตูเข้ามาห้องนอนข้างในจ้า ห้องที่ 7 จะเป็นน้องห้องสุดท้องนะคะ มีเตียง 3.5 ฟุต ตรงนี้นะคะ เป็นห้องแบบว่ามินิมอลมินิใจนะคะ มีห้องน้ำในตัวตรงนี้ค่ะดูห้องน้ำในตัวนะคะ มีน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ฉ่ำๆให้นะคะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบน้องเล็กนะคะ 3.5 ฟุตแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ นอนแค่ 2 ท่านนะคะ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครชอบอยู่เงียบๆแนะนำจองห้องที่ 7 ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการทัวร์บ้าน oxygen ครั้งใหญ่นะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมที่บ้านมีนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าอยู่นะคะ และต้องการบ้านนะคะ ที่สำหรับรองรับ 20 ท่านแล้วไม่แออัดนะคะ แล้วฟังก์ชันครบไม่ต้องแบกอะไรมาเลยนะคะใกล้หาดจอมเทียนนิดเดียวเองนะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะทักหาแอดมินเลยจ้า
สนุกเต็มแม็กซ์ที่ Max Poolvilla